ศาลให้ประกันตัวดีแล้วทำไมถึงดีรู้ป่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ก็ ไอซ์ รัชนกศรีนอกนะคะศาลอาญาตัดสินจำคุกนะคะ6ปีคดี112นะคะแหมก็ดูเจ้าตัวโพสต์ที่แต่ละเม้นเนี่ยทั้งหมิ่นทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทั้งแซะทั้งเสียมทั้งอะไรเนี่ยเยอะมากใส่ร้ายใส่ความเยอะแยะก็ผิดจริง ทีนี้เนี่ยพอตอนที่แบบว่าจะขึ้นศาลโอ๊ยทำเป็นมั่นอกมั่นใจชนะคดียิ้มคงมีใครรับรองกับมันน่ะว่าชนะคดีแน่ๆเลยยิ้มกันหมดเลย นะแล้วพอพิธาด้วยชัยธวัฒน์ด้วยแล้วพอตัดสินเสร็จหน้าสิทธิ์ ออกมาถึงให้ประกันตัวทำเป็นแบบปากกากีสันน่ะก็ฉันก็ดูออกนะว่าหน้าตาเธอก็แบบสิทธิ์กันแล้วชัยธวัฒน์ก็สิทธิ์พิธาไปไหนไม่รู้ก็ยังพูดนู่นพูดนี่นะบอกว่าแบบจะแบบสู้ตามรัฐธรรมนูญอะไรแบบเนี้ยเป็นปากเป็นเสียงยูเป็นสสบางบอนหน้าที่ของยูคือทำงานเพื่อให้พัฒนาที่แล้วก็ดูแลประชาชนบางบอน ยูมาแต่ทำแต่เรื่อง112ก็ไม่รู้ว่าชาวบางบอนเขาลืมตระกูลอยู่บำรุงลืมพี่วันได้ยังไง แล้วก็ เขาก็แบบ ไปเลือกเธอหลงละเมอไปเลือกเธอว่าตอนนั้นน่ะพรรคก้าวไกลจะมีนโยบายที่จะแบบว่า มีเงินมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นที่สูงขึ้นแต่ทุกวันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเป็นรัฐบาลก็ทำไม่ได้ ประมาณนี้ นะ ทีนี้เนี่ยที่ฉันบอกว่าดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่ได้รับการประกันตัวก็เหมือนกับคนที่กำลังจะแบบว่า คือเหมือนกับคนที่หายใจรวยรินนะเธอเก็ตปะ คือคนแบบโคม่าแล้วตอนนี้อยู่ในห้อง ICU แล้วอะจะไปแหล่ไม่ไปแหล่มันทุกข์ทรมานมากกว่าไปแล้วเลยนะตอนนี้อาการเหมือนกับคนอยู่ในห้อง ICU คือตอนนี้มีทั้งความเครียดความกดดันความอะไรสารพัด นะถ้าขังคุกไปแล้วเนี่ยอาจจะเครียดน้อยหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเวลาไปสภาเธอไปสภาเธอต้องแบกศักดิ์ศรีไปด้วยนะเธอไม่ใช่แค่แบกแบบหน้าตาหรือว่าความรู้หรือเงินไปด้วยนะทีเนี้ยเธอเดินเข้าไปในสภาเธอโดนตัดสินไปแล้วเธอก็คือนักโทษเขาก็จะมองเธออย่างเงี้ย เอ๊ะแล้วคนก็บอกอ้าวแล้วนักโทษทักษิณล่ะ แล้วคุณยิ่งลักษณ์ล่ะนั่นเขามีเงินมีอำนาจเขาไม่ได้เป็นสสโซเชียลเขาไม่ได้ถูกใครปั่นขึ้นมาแล้วก็เอามาขึ้นหิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า ก็เหมือนกับแบบคางคกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีมาขึ้นวออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทำตัวแบบ โดดเด่นไม่ได้มาด้วยความสามารถของตัวคือเหมือนกับไม่ได้มาด้วยพราวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านางเนี่ยไปต่อสู้นะจ๊ะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ซึ่งชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะนางต้องต่อสู้ได้แค่3ทางเลือกเท่านั้น1นางต้องแบบว่า บอกไปเลยสารภาพเพื่อจะลดโทษ 2นางต้องบอกว่าตัวนางโฉดเขาเบาปัญญาคือโง่ ไม่รู้ว่าที่ทำไปเนี่ย แบบ มันผิดกฎหมายคือโง่เลยเพราะว่าจะตอบว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้มันเป็นข้ออ้างไม่ได้ในศาล 3คือสู้บอกว่าไม่ได้หมิ่นไม่ได้อาฆาตไม่ได้ทำอะไรแล้วเกิดสมมติว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยเขายืนตามศาลชั้นต้นนะจ๊ะจะไปฎีกาก็ไม่ได้เพราะว่าศาลฎีกาเขาจะรับเรื่องเฉพาะอะไรหลักฐานหรือประเด็นใหม่ๆที่มันมีความขัดแย้งกันถ้ายืนตามกันเนี่ยเขาจะไม่รับแต่ถ้าเกิดศาลอุทธรณ์ยกฟ้องอัยการก็สามารถที่จะ ยื่นศาลฎีกาได้อีกต้องสู้อีก2ศาล ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่จะชนะ น้อยมาก โอกาสยกฟ้องคดีน้อยมาก เพราะว่าศาลอุทธรณ์มันไม่ได้สืบพยานมันเป็นเอกสารต้องแบบ รัดกุมเต็มที่อ่ะ ดังนั้นโอกาสที่ เนี่ยจะหนีสูงเพราะว่า โอกาสที่คนที่โดนคดีพวก112จะหนีสูงนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นสสแล้วโดนคดีเนี่ยจะต้องแบบจ่ายหลายอย่างจ่าย เงินเดือนสสที่นั่นได้มาทั้งหมดแล้วก็ผู้ช่วยด้วยแล้วก็แบบว่า โอ้แล้วเราก็ต้องจัดแจงเรื่องเลือกตั้งใหม่อีกโอ้ตั้งกี่ล้านนี่เธอ ตั้ง10 กว่าล้านถ้าหนีมันก็คือชักดาบไง ไม่ต้องจ่ายอะไรถ้าโอกาสแพ้มีสูงอ่ะ ก็คือหนีไง เนี่ย ตามฟอร์ดทัดเทพไปแน่ๆเลย